พี่ตาผมไม่ย่อท้อจริงๆว่ะ อุ้ย
เป็น
โอ้
Headshot! Headshot!
อ๋อ โว้ย
Headshot!
สองชนิด
Headshot!
ไม่ไฟ
ไหนโดมชื่ออะไรพี่นนท์ไม่มี
Headshot!
ตัวนามีอ่ะ
Ultra kill! Headshot!
อยู่ฝั่งไหน
หนึ่งสองสาม เอา80ไม่มันอยู่บ้านแดงตัวหนึ่งอ่ะไม่โผล่มาเลย
ตรงไหนพี่
ตัวสองตัวไม่บางห้าตัวบาง
ตัวบ้านสอง
เจ็บตา
เดี๋ยวต้องมาที่เรามาเอามา
สไนล้วนเหรอ
Headshot!
ตัวไหนตัวกล้า
ลูก้าสไนโอลิ
โอ้โดด
Headshot!
ปึ้ง
Headshot!
อะไรอ่ะนิ่มจัดเลยอ่ะ
หลังโรงพยาบาลตัวหนึ่ง
ลงข้างๆเจอเลยนะข้างๆเจอเลยนะ
เจ็บตายสวย แล้วก็ไหลบนมาร์เก็ตให้เอาเลยเอา
หาที่เล่นกันไหนอ่ะ
เยอะมากเยอะเยอะเอาเอา
Double kill!
พี่นนท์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 
ต้องไหวนะข้างบนต้องไหวนะดักให้อยู่นะ
เอาสองตัว
Headshot!
บ้านเอซีมีนะ ตายหนึ่ง ไม่รู้มีอีกตัวหนึ่งหรือเปล่านะ
Double kill. Headshots. Headshot. Headshots. Headshot. Headshots.
ไอ้หนวดเข้าครับไอ้หนวดแตก
Headshot.
โอ้ยหลังเข้าอีก
มาแล้วคุณบิว เฮ้ยคุณลงมาแล้วไม่ผมตัวไม่ผมลงมา
กูโดนหลังยิง 3 ที
แตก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  สวยโอ้โหของแบบ ฟัก
โคตรแรกเลยโคตรแรกเลย โคตรแรกเลยโคตรแรกเลย
ตายตายเอา
แตกหนึ่งน้องแตกหนึ่งแตกหนึ่งสวย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครล้อเลียน
ไม่ต้องตัว เฮ้ย108ดูไหมขึ้นได้ปะ
ไปข้างนอกเลยพี่เลย
Multi-kill.
ไปหวยเลยตัวสองตัว
ได้
สามตัวตัวไม่
Headshots.
เอา108ยิงเข้าหัวไม่ตายเหี้ยแล้วมันวิ่งแบบมืดอ่ะ
เข้าใจเข้าใจ
ใส่หัว58ได้ไง ไม่ตายได้ไง
Headshots.
รู้อ่ะ
Headshot. Headshots.
อุ้ยโอ้โหแตกผมแตก แตก
ด้านล่าง
แตก
ตัวนึงวะ มีอีกด้านในมี
Headshots.
แตกสอง ฟาร์มใหม่ได้
เพื่อนเนี่ยเจอกูยิงมันดิ
Headshot.
มานั่งหลอยกันอยู่สองตัว
Headshots.
อ๋อ ตอนนี้เลยใช่ไหม
Headshots.
ไม่โดน
Double kill.
เอาโยกขึ้นโยก6 เจ็บการ6เจ็บ
Multi-kill. Headshots.
ดีมาดี
คือตำรวจคุณ
อะไรแล้วป่าแจ็คไม่เล่นอ่ะ
ก็เจอ109กูแน่
อิเล็กตรอนอิเล็ก
ใครมี 58ให้เล่นปะ
ตรอนบน
ผมมี58
อิเล็กตรอนบนมาร์เก็ต
อะไรวะผมเล่น
ไปตอนมาร์เก็ตเครู้เรื่อง
Headshot.
สอง
เนี่ยไม่ใช่สไนโดเรมอนนะ สโคปสไนโดเรมอนอะ
Double kill.
เฟี้ยวเว้ยตอนเนี้ยบอกให้
เจ็บหลังปลายเข้า
จบแล้ว
อุ้ยหลังปลายนอนนิดบาร์เลยเก็บของมานอนนิดบาร์หมดเลย
เฮ้ยพี่เกิดเว็บหกใครอยู่ตึกใหม่อยู่หลังนี่ อยู่เว็บ